สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ตลอดระยะเวลากว่า 62 ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราได้สร้างสรรค์แชมป์โลกมวยสากลให้ปรากฏต่อสายตาชาวโลกมากถึง 49 คน ซึ่งในบรรดานี้ก็มีนักชกอยู่หลายคนเลยครับ ที่เดินหน้าสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเองครองแชมป์อย่างยาวนาน จนขึ้นแท่นเป็นตำนานของวงการหรือไม่ก็เป็นไอคอนประจำรุ่น และแน่นอนครับ เมื่อในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปชมกัน ว่าในบรรดาแชมป์โลกทั้ง 49 คนของเรานั้น ใครคือนักชกชาวไทยที่ได้ชื่อว่าครองแชมป์โลกรวมกันยาวนานมากที่สุด โดยผมจะขอนับรวมวันเวลาจากการครองแชมป์โลกทุกสมัยของแต่ละคนเลยนะครับ ว่าอะไรก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ 10 อันดับนักมวยสากลชาวไทยที่ครองแชมป์โลกรวมกันนานที่สุด อันดับ 10 สมาน ส.จาตุรงค์ สมาน ส.จาตุรงค์จัดว่าเป็นนักชกแบบอย่างที่มักจะถูกแฟนมวยชาวไทยหยิบยกมาพูดถึงอยู่เสมอ ในแง่ของความมุมานะพยายาม สู้สุดใจจนกระทั่งประสบความสำเร็จสมดังที่ตั้งเป้าเอาไว้ โดยในช่วงที่เริ่มเทิร์นโปรชกมวยสากลนั้น สมานมีอายุมากถึง 21 ปีแล้ว แถมยังไม่มีประสบการณ์เคยชกมวยไทยหรือมวยอะไรมาก่อนด้วย มีหนำซ้ำในครั้งแรกที่เขาได้ขึ้นชกชิงแชมป์โลก เขาก็ต้องคว้าน้ำเหลว แพ้น็อกให้ริคาโดโลเปส ยอดมวยไร้พ่ายในตำนานไปอย่างง่ายดายในเวลาเพียงแค่ 2 ยกเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สมานกลับไม่ยอมแพ้โชคชะตาง่ายๆ ไต่เต้าเก็บประสบการณ์ต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้โอกาสไปชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทของ WBC และ IBF กับนักชกซูเปอร์สตาร์เงินล้าน อย่างอุมเบโต กอนซาเลส ซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยละครับ ว่าแทบทุกคนล้วนมองว่าสมานเป็นมวยรองกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าจะทนยืนระยะกับขาหวดอย่างกอนซาเลสได้กี่ยกเท่านั้นเอง ทว่ารูปเกมการชกที่ออกมากลับกลายเป็นสมานช็อกโลกได้แบบไม่มีใครคาดคิด หลังจากที่ถูกยำใหญ่จนเจียนอยู่เจียนไป จู่ๆสมานก็เกิดแรงฮึดพลิกเกมกลับมาถล่มกอนซาเลสชุดใหญ่ จนชนะน็อกไปได้แบบไม่มีใครคาดคิดในยกที่ 7 คว้าแชมป์โลกของ WBC และ IBF มาครอง พร้อมสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยชาวเอเชียคนแรกเลย ที่ได้ครองแชมป์โลกของ2สถาบันในเวลาเดียวกัน ซึ่งแม้ในช่วงแรกจะมีคนสบประมาทสมานว่าได้แชมป์โลกมาแบบฟลุกๆ แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองจนทุกคนยอมรับ ด้วยการป้องกันตำแหน่งแชมป์ต่อมาอีก 10 ครั้ง เป็นระยะเวลากว่า 4 ปี ก่อนที่จะไปแพ้คะแนน เสียแชมป์ให้กับชอยโยซัมที่ประเทศเกาหลีใต้ ปิดฉากเส้นทางแชมป์โลกของเขาลง เหลือไว้เพียงเรื่องเล่าและผลงานสุดเหลือเชื่อ ให้แฟนมวยได้หยิบยกมาพูดถึง อันดับ 9 ชาติชายเชี่ยวน้อย หลังจากที่ยุคสมัยการเป็นแชมป์โลกของยอดมวยระดับตำนานอย่างผลกิ่งเพชรได้จบลง เพียงแค่ 1 ปีต่อมา ชาติชายเชี่ยวน้อยก็ได้คืนความสุขให้แฟนมวยชาวไทยอีกครั้ง ด้วยการชนะแตกวอลเตอร์แมกโกวาน ยอดนักชกชาวสกอต พร้อมคว้าแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBA และเดอะริงมาครอง โดยในช่วงปี 2509 ถึง 2517 ชาติชายประสบความสำเร็จได้ครองแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทมากถึง 3 สมัย ทั้งของสถาบัน WBA WBC และ The Ring สำหรับจุดขายที่จัดว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติชายเลยก็คือสไตล์การชกแบบเดินหน้าฆ่ามันไม่สนขนาดตัว พร้อมบู๊แบบถึงเลือดถึงเนื้ออยู่เสมอ จนทำให้ทางนิตยสารเดอะริงถึงกับตั้งฉายาให้เขาว่ามาเซียโน่น้อยแห่งเอเชียเพราะสไตล์การชกของชาติชายช่างชวนให้นึกถึงยอดมวยระดับตำนานของรุ่นเฮฟวีเวทอย่างล็อกกี้มาเซียโน่นั่นเอง นอกจากนี้ชาติชายยังเป็นนักมวยไทยที่มีผลงานเคยไปชกที่ต่างแดนหลายครั้งมากไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาญี่ปุ่นฟิลิปปินส์อังกฤษอเมริกาเม็กซิโกนิคารากัวไปจนถึงปานามา ส่งผลให้เขาจัดว่าเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเลย และจากการที่ชาติชายได้ครองแชมป์โลกมากถึง3สมัยกินระยะเวลารวมกันกว่า4ปีก็ทำให้เขามีผลงานการชกไฟต์เด็ดๆให้แฟนมวยได้พูดถึงอยู่หลายไฟต์เลยเช่นการป้องกันแชมป์กับพันทิพย์แก้วสุริยะซึ่งจัดว่าเป็นครั้งแรกเลยที่นักมวยชาวไทยเปิดศึกสายเลือดชิงแชมป์โลกด้วยกันเอง การเปิดศึกไตรภาคกับอีเฟนทอเรสไอ้แมงป่องตัวอันตรายจากเม็กซิโก ตลอดจนการเจอกับแชมป์โลกไฟแรงของญี่ปุ่นอย่างมาซาโอโอบะ อันดับ 8 ผลกิ่งเพชร เป็นยอดนักชกที่พูดได้เลยนะครับว่าน่าจะอยู่คู่วงการมวยสากลไทยไปตลอดกาลอย่างแน่นอนสำหรับผลกิ่งเพชรวีรบุรุษนักชกผู้สร้างประวัติศาสตร์อันล้ำค่าในฐานะนักมวยสากลชาวไทยคนแรกเลยที่สามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ โดยถึงแม้ว่าเส้นทางอาชีพในช่วงแรกของผลจะไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่มีแพ้มีชนะสลับกันไปแต่เขาก็สามารถผงาดขึ้นมาเป็นตัวท็อปของโลกได้อย่างยิ่งใหญ่เลยจากการเอาชนะคะแนนปาสกวนเปเรสฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกชาวอาร์เจนตินาที่ครองแชมป์โลกมานานกว่า 5 ปีเต็มจนได้กลายเป็นราชาคนใหม่ของรุ่นฟลายเวท และถึงแม้ว่าการครองแชมป์ของผลจะไม่ได้ยาวนานสักเท่าไหร่แต่ทุกครั้งที่เขาเสียแชมป์ไปเขาก็มักจะทวงตำแหน่งกลับคืนมาได้ในเวลารวดเร็วจนทำให้ผลได้จารึกอีกหน้าประวัติศาสตร์ลงไปเลยในฐานะนักมวยชาวไทยคนแรกที่ได้ครองแชมป์โลกมากถึง3สมัย รวมระยะเวลาการครองแชมป์ทั้งหมดกว่า4ปีครึ่งเลย และด้วยความที่ผลได้ครองแชมป์เป็นระยะเวลายาวนานขนาดนี้ก็ทำให้เขามีโอกาสได้สร้างสรรค์ผลงานที่น่าจดจำไว้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นไฟท์ที่เขาบินไปย้ำแค้นชนะน็อกปาสกวนเปเรสถึงอเมริกาหรือเปิดศึกสงครามแค้นกับนักชกตัวอันตรายจากญี่ปุ่นอย่างไฟติ้งฮาราดะและฮิโรยุกิเอบิฮาระ อันดับ 7 รัตนพล สวรพิน ทนเอาหน่อยต่อยใช้หนี้คือชื่อที่ครั้งหนึ่งรัตนพล สวรพินเคยเอามาใช้เป็นชื่อชกมวยเพื่อประชดชีวิตของเขาที่เต็มไปด้วยความยากลำบากปากกัดตีนถีบตั้งแต่เด็ก กระนั้นรัตนพลหรือที่แฟนมวยนิยมเรียกกันว่าเจ้าโบก็ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตาตั้งหน้าตั้งตาชกทำผลงานจนในที่สุดก็สามารถไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จจากการชนะคะแนนแมนนี่เมลชอร์นักชกชาวฟิลิปปินส์ที่เพิ่งเอาชนะฟ้าลั่นลูกมิ่งขวัญมาหมาดๆจนได้เป็นแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทของ IBF จุดนี้เองครับที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นการครองแชมป์อันยาวนานของรัตนพลโดยเขาครองตำแหน่งลากยาวมาตั้งแต่ปี 2535 จนถึง 2539 ผ่านการป้องกันตำแหน่งมากว่า 12 ครั้ง ซึ่งด้วยสไตล์การชกของรัตนพลที่เป็นมวยบู๊หมัดหนักและมีทรงมวยที่คล้ายคลึงกับยอดมวยขวัญใจชาวไทยอย่างเขาทรายกาแล็กซี่ ประกอบกับการเปิดตัวด้วยคำพูดปลุกใจอย่างชัยโยชัยโยยะโมออกศึกก็ทำให้รัตนพลกลายเป็นนักชกที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและเป็นที่จดจำในหมู่แฟนมวยอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม การครองแชมป์โลกอันยาวนานของรัตนพลกลับมีอันต้องสะดุดลงในการป้องกันแชมป์ครั้งที่ 13 เมื่อเขาดันเกิดทำน้ำหนักไม่ได้ ส่งผลให้ถูกทาง IBF ปลดออกจากตำแหน่งแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย กระนั้นเพียงแค่ 2 เดือนต่อมา รัตนพลก็ได้รับโอกาสให้กลับมาชิงแชมป์เส้นเดิมอีกครั้ง และสามารถคว้าแชมป์กลับมาครองเป็นสมัยที่ 2 ได้สำเร็จ ซึ่งรัตนพลก็ป้องกันตำแหน่งต่อมาอีก 6 ครั้ง ก่อนที่จะไปเสียท่าแพ้น็อกให้ผู้ท้าชิงชาวแอฟริกาใต้อย่างโซลานีเปเตโล โดยถึงแม้ว่าการครองแชมป์ทั้งสองสมัยของรัตนพลจะมีจุดสะดุดอยู่บ้าง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าช่วงปี 2535 ถึง 2540 นั้น คือยุคสมัยของรัตนพลอย่างแท้จริง อันดับ 6 สดจิรดา แม้จะต้องอกหักในการขึ้นชิงแชมป์โลกครั้งแรก แต่อย่างน้อยความเก่งกาจและฝีไม้ลายมือที่แพรวๆของสดจิรดา ก็ได้ทำให้ผู้ชมหลายๆคนหันมาให้ความสนใจเขาอย่างแพร่หลาย เพราะถึงแม้จะมีประสบการณ์เคยชกมวยสากลมาแค่ 4 ไฟต์แต่สดกลับสามารถที่จะยืนหยัดต่อกรกับนักชกระดับตัวท็อปของรุ่นไลท์ฟลายเวทในช่วงนั้น อย่างชางจุงกูได้อย่างสูสี มิหนำซ้ำยังทำเอาเจ้าเหยี่ยวเกาหลีถึงกับหืดขึ้นคออีกต่างหาก และก็อย่างที่บอกครับ คนเก่งก็คือคนเก่งอยู่วันยังค่ำเพราะเพียงแค่ 2 ไฟต์ต่อมา สดก็ได้บรรลุความฝันอย่างเต็มตัว ด้วยการเอาชนะคะแนนแกเบรียลเบอร์นัลจนได้กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทคนใหม่ของ WBC และเดอะริง จากนั้นก็ป้องกันตำแหน่งต่อมาอีก 6 ครั้ง ก่อนจะไปแพ้คะแนนเสียแชมป์ให้คิมยองกัง ซึ่งหลังจากที่เสียตำแหน่งไปเพียงแค่ปีเดียว สดก็ได้ผงาดกลับมาเป็นแชมป์สมัยที่ 2 ได้อีกครั้ง จากการเอาชนะคิมยองกังในไฟต์รีแมตช์ทว่าช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ที่การครองแชมป์สมัยนี้ของเขากินระยะเวลาเพียงแค่ปีกว่าๆก็มีอันต้องจบลงด้วยการแพ้น็อกให้กับนักมวยรุ่นน้อง อย่างเมืองชัยกิติเกษม อย่างไรก็ตาม แม้สดจะไม่ใช่นักมวยที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังหมัด แต่เขาก็เป็นแชมป์โลกอีกคนที่มีแฟนมวยชาวไทยชื่นชอบเยอะมาก จากสไตล์การชกที่พลิ้วไหวรวดเร็ว ออกหมัดแย็บได้คล่องแคล่ว และมี footwork ที่เนียนตา นอกจากนี้ยังจัดว่าใจสู้ พร้อมแลกหมัดแบบถึงเลือดถึงเนื้อเลยหากจำเป็น มิหนำซ้ำสดยังมีผลงานบินไปชกที่เมืองนอกมาแล้วหลายแห่ง เช่น เกาหลีใต้ อังกฤษ คูเวต และจาไมกา ทำให้ปัจจุบันสดได้รับการยกย่องไปแล้ว ให้ขึ้นหิ้งเป็นหนึ่งในนักชกชาวไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งเลย อันดับ 5 วันเฮงมีนาโยธิน ชายผู้มีสถิติไร้พ่ายมากกว่าฟลอยด์เมเวเทอร์ นี่คือคำโปรยที่ช่วงหนึ่ง มักจะถูกนำมาใช้ในการโปรโมทความเก่งกาจของวันเฮงมีนาโยธิน เจ้าของสมญานามยักษ์แคระเมืองไทย ที่สามารถเก็บผลงานการชกได้มากถึง 54-0 มากกว่ายอดมวยชาวอเมริกันอย่างฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ที่แขวนนวมไปพร้อมกับสถิติไร้พ่าย 50-0 นอกเหนือจากสถิติการชกของวันเฮงที่เตะตาใครหลายๆคนแล้ว อีกหนึ่งผลงานที่สำคัญของวันเฮงเลยก็คือ การที่เขาสามารถครองแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทของ WBC ได้ยาวนานกว่า 6 ปีเต็ม ป้องกันตำแหน่งมาแล้วกว่า 12 ครั้ง ปราบผู้ท้าชิงคนแล้วคนเล่า จนกระทั่งได้รับการยอมรับจากสื่อทั้งในและนอกประเทศ ให้เป็นเบอร์หนึ่งของพิกัด 105 ปอนด์ไปแบบไร้ข้อกังขา และพอมาถึงจุดจุดหนึ่ง เขาก็ถึงขั้นได้เซ็นสัญญากับโปรโมเตอร์ระดับโลกอย่าง Golden Boy เพื่อไปชกเปิดตัวที่อเมริกาเลยด้วย น่าเสียดายที่โอกาสดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้น เช่นเดียวกับสถิติไร้พ่ายที่ถูกทำลายลงไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อวันเฮงดันพลาดท่าแพ้คะแนนให้กับเพชรมณี CPF นักชกเพื่อนร่วมชาติของเขา ซึ่งพอมาถึงจุดๆนี้ก็น่าจะสรุปกันได้แล้วล่ะครับ ว่าวันเฮงคงจะไม่มีทางได้กลับไปพีคเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เหลือให้เพียงผลงานของเขาที่จะทำให้เขาถูกจดจำต่อไป ในฐานะนักชกฝีมือฉกาจอีกคนหนึ่งของพิกัดมินิมัมเวท อันดับ 4 Knockout CPF เป็นนักมวยเพียงคนเดียวในลิสต์นี้ที่สถิติยังไม่ถูกหยุด และมีทีท่าจะทำผลงานไปอีกนานเลยนะครับสำหรับ Knockout CPF ซุปเปอร์แชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทคนปัจจุบันของ WBA ที่หลังจากเริ่มชกอาชีพได้เพียงแค่ 8 ไฟต์ก็ได้รับการผลักดันให้ขึ้นชิงแชมป์เฉพาะกาลของ WBA ซึ่งน็อกเอาท์ก็ไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยต้องผิดหวัง คว้าแชมป์เฉพาะกาลมาครองได้สำเร็จ ก่อนที่จะได้รับการเลื่อนขั้นให้เป็นแชมป์โลกตัวจริงในปี 2559 จนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นเวลากว่า 6 ปีแล้ว ที่น็อกเอาท์ยังรั้งตำแหน่งไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ในส่วนผลงานการชกของน็อกเอาท์ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน เคยเอาชนะนักชกระดับตัวท็อปของพิกัด 105 ปอนด์มาแล้วหลายคน เช่น คาร์ลอส บุยตาโก มูฮัมหมัด รัชมาน ไบรอน โลฮาส เสียงเจ้าจง ไปจนถึงอดีตราชาของรุ่นนี้อย่างวันเฮงมีนาโยธิน กระนั้นด้วยสไตล์การชกของน็อกเอาท์ในช่วงหลังที่ไม่ค่อยหวือหวา มักจะชกกันจนครบกำหนด 12 ยก ไม่ค่อยมีน็อกเอาท์ให้เห็นเหมือนชื่อ ก็ทำให้น็อกเอาท์มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยเหล่าแฟนมวยอยู่เสมอ ไม่เว้นแม้กระทั่งจากแฟนมวยในบ้านเราเอง แต่เชื่อเถอะครับว่าอีกไม่นานหรอกน็อกเอาท์ก็จะได้ทะยานขึ้นไปติดโผเป็นท็อป 3 ในลิสต์แชมป์โลกชาวไทยที่ครองตำแหน่งรวมกันได้ยาวนานที่สุดอย่างแน่นอน อันดับ 3 วีรพลนครหลวงโปรโมชั่น ด้วยกิตติศัพท์ความโหดในวงการมวยไทยของพยัคฆ์หน้าขึมวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่เขาได้รับการผลักดันอย่างเต็มสูบเมื่อหันมาชกมวยสากล ถึงขั้นได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBA กับดาวรุ่งชูวัฒนะ หลังจากที่เพิ่งชกอาชีพมาได้เพียงแค่ 3 ไฟต์เท่านั้น แถมวีรพลยังทำได้สำเร็จ เอาชนะคะแนนดาวรุ่งไปได้ พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า เขาคือหนึ่งนักชกชาวไทยที่น่าจับตามองจริงๆ อย่างไรก็ตาม การครองแชมป์ของวีรพลกลับไม่หอมหวานอย่างที่คิด เมื่อเขามีอันต้องไปแพ้น็อกเสียแชมป์ให้กับนานาคอนาดู ผู้ท้าชิงชาวกาหน้าในการป้องกันตำแหน่งครั้งแรก ส่งผลให้การครองแชมป์ของเขาต้องจบลงในเวลาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้น แต่วีรพลก็ยังไม่ย่อท้อ ชกเก็บสถิติ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ จนในที่สุดก็ได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์อีกครั้ง และคราวนี้วีรพลก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนมวยชาวไทย ด้วยการบินไปชนะน็อกโจอิชิโร่ทัตสึโยชิ นักชกขวัญใจชาวญี่ปุ่นถึงถิ่น คว้าแชมป์โลกของ WBC มาครองได้สมใจปรารถนา และก็เป็นการครองแชมป์สมัยที่ 2 นี้แหละครับที่ทำให้ชื่อเสียงของวีรพลขึ้นหิ้งเป็นตำนานที่น่าจดจำของโลกมวยสากล เมื่อเขาจัดการป้องกันแชมป์ได้มากถึง 14 ครั้ง ลากยาวตั้งแต่ปี 2541 ถึง 2548 ปราบนักชกชื่อดังมาแล้วมากมายหลายคน ขนาดว่าที่แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในอนาคต อย่างโตชิอากิ นิเชโอกะ ได้ชิงแชมป์กับเขาทั้ง 4 รอบ ก็ยังกระชากแชมป์ไปจากเขาไม่ได้เลย แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายวีรพลก็ไม่วายเสียแชมป์ให้กับคนญี่ปุ่นอยู่ดี เมื่อเขาไปเสียท่าแพ้คะแนนให้กับโฮซุมิ ฮาเซกาวะปิดฉากตำนานแชมป์โลกของเขาลงแต่โดยดี แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความนิยมชมชอบในตัววีรพลของแฟนมวยลดลงเลย อันดับ 2 เขาทรายกาแล็กซี่ น่าจะพูดได้อย่างไร้ข้อกังขาเลยนะครับ ว่าเขาทรายกาแล็กซี่ถือเป็นนักมวยสากลชาวไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเลย ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ชื่อเสียงและเกียรติประวัติของชายเจ้าของสมญานามซ้ายทะลวงไส้ก็ไม่เคยแผ่วลงแม้แต่น้อย จากผลงานการครองแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ WBA ที่กินระยะเวลาตั้งแต่ปี 2527 จนถึงปี 2534 ป้องกันตำแหน่งมาแล้วมากถึง 19 ครั้ง และแขวนนวมอำลาวงการไป ในฐานะแชมป์โลกเจ้าของสถิติชนะ 49 แพ้ 1 เขาทรายกาแล็กซี่จัดว่าเป็นนักมวยชาวไทยที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาล ในสมัยที่ยังชกมวยอยู่ได้รับฉายาจากแฟนมวยว่าซ้ายทะลวงไส้ จากหมัดซ้ายที่หนักหน่วง และการชกตัดลำตัวที่ยอดเยี่ยม ซึ่งความน่าสะพรึงกลัวของเขาทรายก็ทำให้สื่อเมืองนอกถึงกับขนานนามเขาให้เป็นไมค์ไทสันแห่งเมืองไทยกันเลยทีเดียว โดยตลอดเส้นทางอาชีพของเขานั้น เขาทรายเคยไปชกป้องกันตำแหน่งนอกประเทศอยู่หลายครั้งเหมือนกัน เช่น ที่หมู่เกาะโคราเซา อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น นอกจากนี้เขาทรายยังเคยป้องกันตำแหน่งกับนักมวยชาวไทยด้วยกัน คือก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ ในศึกสายเลือดอันโด่งดังณเวทีลุมพินี ซึ่งในการชกเกือบทุกไฟต์ของเขาทราย มักจะจบลงด้วยการที่เขาชนะน็อกด้วยหมัดซ้ายคู่ใจอยู่เสมอ โดยความนิยมในตัวเขาทรายนั้น มากถึงขั้นที่ว่า เมื่อใดที่เขาทรายชก ถนนในกรุงเทพจะว่างเพราะทุกคนรีบกลับบ้านไปดูเขาชกกันหมด อีกทั้งยังเป็นนักมวยรายแรกด้วย ที่เป็นจุดเริ่มต้นของประเพณีการมอบทองและของรางวัลก่อนการชกบนเวที ที่กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติต่อมา จนแทบจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของมวยสากลไทยไปแล้ว อันดับ 1 พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม มานึกๆดูแล้วก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับความจริงที่ว่าเขาทรายกาแล็กซี่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งของ list นี้ แต่ถ้าพิจารณาจากความจริงที่ว่านี่เป็น list ที่นับรวมการครองแชมป์ทุกสมัยรวมกัน ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ ที่พงศักดิ์เล็กกระทิงแดงยิม หรือเจ้าก่อน จะเป็นเจ้าของสถิติสุดน่าทึ่งนี้ เพราะตลอดเส้นทางอาชีพกว่า 24 ปีของเขา พงศักดิ์เล็กเคยครองแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทมาแล้วถึง 2 สมัย รวมระยะเวลากันทั้งสิ้นกว่า 8 ปีเต็มเลยทีเดียว โดยช่วงที่พีคที่สุดของเขาก็คงหนีไม่พ้นการครองแชมป์สมัยแรก ที่ลากยาวตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2550 นานขนาดที่เคยมีการตั้งเป้าคาดหวังเอาไปเลยด้วยว่า พงศักดิ์เล็กจะสามารถโค่นสถิติป้องกันแชมป์ของยอดมวยรุ่นยักษ์อย่างโจหลุยลงได้ และด้วยความที่พงศักดิ์เล็กครองบัลลังก์รุ่น 112 ปอนด์มานานเกือบ1ทศวรรษ ก็ทำให้เขาได้เป็นเจ้าของสถิติของรุ่นนี้มากมายหลายสถิติ เช่น ชนะน็อกไวที่สุดในไฟต์ชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทจากการดับเครื่องไดสเกะไนโตะว่าที่แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นในอนาคต ในเวลาเพียงแค่ 34 วินาที และป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทสำเร็จติดต่อกันมากที่สุดที่จำนวน 17 ครั้ง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ